สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม พบกันเป็นประจำนะครับทุกๆวันแบบนี้กับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่จะนำข่าวสารที่เป็นประโยชน์มาพูดคุยให้กับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมกันนะครับ เงินบำนาญชราภาพสำนักงานประกันสังคม ที่ผู้ประกันตน รับทุกๆเดือนทุกๆวันที่ 25 ถึงกี่ปี เงินบำนาญถึงจะคุ้มทุน ผู้ประกันตนจำเป็นจะต้องรู้ต้องทราบกันนะครับ เรื่องของสิทธิประกันสังคมเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน ของคนประกันสังคม ซึ่งผู้ประกันตนที่เป็นแรงงานข้ามชาติก็ตามที่เป็นแรงงานคนไทย เมื่อถูกหักเงินสมทบส่งเข้ากองทุนประกันสังคมทุกเดือน จำเป็นต้องรู้สิทธิประกันสังคม โดยเฉพาะเรื่องของ เงินชราภาพ ไม่ว่าจะเป็น เงินบำนาญชราภาพรายเดือนไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพ เป็นเงินของผู้ประกันตนทุกๆมาตราก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ไม่ว่า จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่จะต้องได้คืนตามเงื่อนไขที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด เมื่อมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 เมื่อมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงเท่านั้น หากพูดถึงจุดคุ้มทุน หากเป็นองค์กรหากเป็นธุรกิจหากเป็นบริษัท ก็มักจะพูดถึงจุดคุ้มทุน เมื่อบริษัทเมื่อองค์กร เหล่านั้นลงทุนไปแล้ว ก็จะต้องได้ทุนคืน หรือ จุดคุ้มทุนในการลงทุนนั่นเอง ต้องขอทำความเข้าใจเรื่องนี้ กันก่อนนะครับ ทุนก็คือการลงทุน เปรียบเสมือนเงินชราภาพของผู้ประกันตน หากผู้ประกันตน ถูกฝ่ายบุคคล หักเงินสมทบส่งเข้ากองทุนประกันสังคมทุกเดือน หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบด้วยตนเอง นั่นก็หมายถึง การลงทุน ซึ่งการลงทุนนี้ จะต้องมีผลประโยชน์ตอบแทนหรือดอกผลซึ่งดอกผล ประกันสังคม จะแบ่งปัน ผลประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนตามความเหมาะสมอยู่แล้ว และประกันสังคม ก็จะได้รับ นะครับเงินสำหรับการลงทุน เป็น เงินเก็บออม ชราภาพของผู้ประกันตน ซึ่งจะเป็นเงินเก็บออมทุกๆเดือนโดยเริ่มมีเงินเก็บออมชราภาพ สำหรับผู้ประกันตน งวดที่ 1 ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2541 เป็นงวดที่ 1 เป็นงวดแรกสำหรับเงินเก็บออม ชราภาพ หรือกรณีชราภาพให้กับผู้ประกันตน ซึ่งตามกฎหมายประกันสังคมจะแบ่งเงินเก็บออม จากสำนักงานประกันสังคม 5% สูงสุด ที่เงินเดือน 15,000 บาท นะครับ หรือเป็นเงินประกันสังคมสูงสุดที่จะต้องส่งเข้ากองทุนประกันสังคม สูงสุด750 บาททุกเดือน แบ่งเป็นเงินเก็บออม 3% เท่ากับ450 บาททุกเดือน จาก750 บาท และบริษัท ยังมีหน้าที่สมทบให้กับผู้ประกันตนอีก1ส่วนหรือเท่ากับ 3% สูงสุด450 บาททุกเดือนเช่นกัน เงินตรงนี้แหละครับเป็นเงินเก็บออมของผู้ประกันตน นะครับเป็นเงินเก็บออมของผู้ประกันตนทุกๆเดือนหรือเรียกว่าเป็นเงินสำหรับการลงทุนเพื่อการเก็บออมก็ว่าได้ และให้ผู้ประกันตนได้เงินเก็บออมนี้กรณีที่ผู้ประกันตนมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง เท่านั้น ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วหากผู้ประกันตน รับเงินบำนาญชราภาพเกิน 5 ปีหรือเกิน 60 งวด ก็ถือว่าคุ้มทุน นะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนผู้ประกันตนมาตรา 39 ส่งเงินสมทบต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และปัจจุบัน นะครับ ได้ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 39 หลังจากที่พ้นสภาพ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เริ่มส่ง เมื่อปีพ.ศ. 2545 และปัจจุบันยังเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 อยู่ ส่งเงินสมทบมาตรา 39 อยู่ต่อเนื่อง และผู้ประกันตนเกิดปีพ.ศ. 2512 ซึ่งก็จะมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ ภายในปีพ.ศ. 2567 เดือนพฤษภาคม หรือปีหน้านั่นเอง โดยเมื่อมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ จะลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เพื่อขอรับเงินบำนาญชราภาพ ผู้ประกันตนท่านนี้ เมื่อมีการคิดคำนวณเงิน บำนาญชราภาพต่อเดือน ผู้ประกันตน ท่านนี้ จะได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่ากับเดือนละ 1,680 บาทต่อเดือน เท่ากับปีละ 20,160 บาทต่อปี และเมื่อรวมเงินบำนาญชราภาพรายเดือน ที่ผู้ประกันตนท่านนี้ได้รับรวมกันแล้ว 5 ปีหรือ 60 งวด ผู้ประกันตนท่านนี้ ก็จะได้รับเงิน บำนาญชราภาพรวมทั้งหมดเท่ากับ 100,800 บาท เมื่อเทียบกับเงินบำเหน็จที่ผู้ประกันตน ท่านนี้ส่งเงินสมทบมาตรา 39 ที่ผ่านมา โดยมีเงินประกันสังคม มาตรา 33 ก่อนหน้านั้น เท่ากับ 30,000 บาท และเงินสมทบมาตรา 39 ที่เริ่มส่ง เงินสมทบด้วยตนเอง นะครับเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เริ่มส่งเมื่อปีพ.ศ. 2545 นับไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2567 ที่จะมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ มีเงินรวมทั้งหมดแยกเป็นเงินสมทบหรือเป็นเงินเก็บออมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 30,000 บาท บวกรวมกับเงินเก็บออมประกันสังคมมาตรา 39 เท่ากับ 20 ปี รวมเงินเก็บออมมาตรา 39 เป็นเงินทั้งหมด 69,120 บาท เมื่อรวมกันแล้ว ทั้ง เงินประกันสังคมมาตรา 33 ทั้งเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 39 ผู้ประกันตนท่านนี้มีเงินเก็บออมเท่ากับ 99,120 บาท ทั้งหมด หากผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพเมื่อมีอายุครบ 55 ปีลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 คำนวณเงินบำนาญชราภาพผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเดือนละ 1,680 บาท เมื่อคิดเงินชราภาพ 60 งวด 5 ปีผู้ประกันตนจะได้รับเงินมากกว่า เงินทั้งหมด จากการเก็บออมนะครับทั้งหมด 99,120 บาท ซึ่งเทียบกันแล้ว เงินบำนาญชราภาพ 60 งวด 5 ปี ได้รับมากกว่าถึง 1,680 บาท ซึ่งก็ถือว่าคุ้มทุน ได้กำไรจากสำนักงานประกันสังคมแล้วนะครับ และถ้าหากว่าผู้ประกันตนมีอายุยืนยาว ก็ถือว่ายิ่งกว่าคุ้มทุน ถือว่าได้กำไรจากเงินก้อนที่เก็บออมทั้งหมด หาก ผู้ประกันตน มีอายุยืนยาว ไปอีก 5 ปี ก็ถือว่าจะได้กำไร นะครับทั้งหมด 100,800 บาท หรือทุกๆ 5 ปีนั่นเอง โดยสรุปแล้วนะครับหากผู้ประกันตนรับเงิน ชราภาพมาแล้วเท่ากับ 5 ปีหรือ 60 งวด ถือว่าคุ้มทุน หรือได้กำไรแล้วนะครับ เหตุนี้ประกันสังคมจึงมีการนะครับกำหนด แก้ไขกฎหมายให้สำนักงานประกันสังคมจ่ายเงินเป็นเงินการันตีให้กับผู้ประกันตน 60 งวด นะครับหากรับเงินบำนาญชราภาพรับเกิน 60 งวด หรือ 5 ปีก็ถือว่าได้กำไรกันแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านฟังหลายคนหลายท่านที่มีคำถามที่สงสัย หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube HR Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับสแกน QR Code ได้เลยเพื่อเข้าร่วมไลน์กลุ่มถามตอบสำนักงานประกันสังคมถามตอบประกันสังคมกับช่อง YouTube HR Channel ขอบคุณครับสแกนได้เลยครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณครับสวัสดีครับ